สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับ ผมณัฐพงษ์พันทองกับ โฟร์ ทรี อี พี สอง นะครับ ซึ่ง โฟร์ ทรี อี พี หนึ่ง เราได้พูดถึงส่วนประกอบของ โฟร์ ทรี ทั้ง สี่ ส่วนไปเรียบร้อยแล้วครับ วันนี้ โฟร์ ทรี อี พี สอง ของเราเราจะมาพูดถึงอัตราส่วนและวิธีการใช้นะครับ ในส่วนของสารเสริมประสิทธิภาพนะครับ โฟร์ ทรี สูตร อีออน ของเรานะครับ เอาละครับ เรามาเข้าเนื้อหากันเลยดีกว่า แบ่งออกเป็น สอง ประเภทแบบง่ายๆครับ ประเภทที่หนึ่งครับ อัตราส่วนที่ใช้ หนึ่ง ช้อนต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร หรือ หนึ่ง ซองของเราสามารถผสมน้ำได้ถึง แปดร้อย ลิตรเลยครับ นะครับ ดูจากภาพประกอบนะครับ เหมาะสำหรับการฉีดพ่นทางใบกับกลุ่มพืชผักนะครับ ผักสวนครัว ผักกินใบ ผักกินดอก ผักกินผล นะครับ พืชผักต่างๆเหล่านี้ใช้อัตราส่วนนะครับ ระดับ หนึ่ง ช้อนต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร หรือ หนึ่ง ซอง แปดร้อย ลิตรครับ ยกตัวอย่างง่ายๆครับ พริก มะเขือ ถั่วฝักยาว แตงกวา คะน้า กะหล่ำ โหระพา ใบกะเพรา นะครับ กลุ่มพืชผักนะครับ เหล่านี้เนี่ยใช้อัตราส่วนอยู่ที่ หนึ่ง ช้อนต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร หรือ หนึ่ง ซองต่อน้ำ แปดร้อย ลิตรนะครับ และต้องเป็นช้อนที่ปาดเรียบด้วยนะครับ ห้ามพูนโดยเด็ดขาดนะครับ คราวนี้เราก็มาดูอัตราส่วนประเภทที่สองนะครับ นั่นก็คือกลุ่มพืชเศรษฐกิจและไม้ยืนต้นต่างๆนะครับ อัตราส่วนนะครับ สอง ช้อนต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรครับ หรือ หนึ่ง ซองของเราสามารถผสมได้ถึง สี่ร้อย ลิตรครับ เหมาะสำหรับพืชชนิดไหนบ้างครับ นาข้าว ข้าวโพด อ้อย มันสำปะหลัง ยางพารา ไม้ยืนต้น ไม้ผลนะครับ ลักษณะประเภทพืชเหล่านี้เราจะใช้อัตราส่วนอยู่ที่ สอง ช้อนต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรครับ หรือ หนึ่ง ซองผสมได้ถึง สี่ร้อย ลิตรทีเดียวนะครับ ก็จะครอบคลุมพื้นที่เฉลี่ยนะครับ อยู่ประมาณ สิบถึงสิบห้า ไร่นะครับ และก็ยาวไปถึง ยี่สิบ ไร่ต่อซองเลยทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าช่วยให้เกษตรกรลดต้นทุนได้เยอะเลยนะครับ ถึงแม้ว่าจะผสม สอง ช้อนต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรก็ตามนะครับ นะครับ แล้วก็จะมีกลุ่มพืชผักบางชนิดนะครับ ที่จะต้องการสารเสริมประสิทธิภาพสูตรอิออนของเราแบบบางเบานะครับ เราจะใช้อัตราส่วนจาก หนึ่ง ช้อนเหลือเพียงครึ่งช้อนต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรครับผมนะครับ มีอะไรบ้างครับ เห็ด ผักชี ต้องโอ หอม กระเทียมนะครับ ประมาณ ห้าหก ชนิดนี้ใช้ปริมาณเจือจางครับ ครึ่งช้อนต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร หรือ หนึ่ง ซองของเราสามารถผสมได้ถึง หนึ่งพันหกร้อย ลิตรเลยทีเดียวนะครับ อัตราส่วนนะครับประเภทที่สองนี้นะครับหรือประเภทที่หนึ่งก็แล้วแต่นะครับเราจะฉีดพ่นแบบฝอยหมอกเจือจางนะครับย้ำนะครับห้ามฉีดพ่นแบบชุ่มฉ่ำ จู้จี้จอนะครับแฉะไม่ได้เลยทีเดียวนะครับจะต้องฉีดเป็นฝอยละอองหมอกเท่านั้นนะครับเพื่อสัมผัสทางใบนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มพืชผักหรือกลุ่มพืชเศรษฐกิจไม้ยืนต้นก็แล้วแต่นะครับอัตราส่วนก็ส่วนหนึ่งครับแต่นะครับระดับ การฉีดพ่นที่เป็นฝอยหมอกก็จะช่วยทำให้สารเสริมประสิทธิภาพสูตรอิออนของเราทำงานมีประสิทธิภาพดีเยี่ยมนะครับ